วัดบวรนิเวศวิหารจัดเตรียมสถานที่และความพร้อมจัดงานพระราชพิธีพระราชทานเพลิงพระศพสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกในวันพรุ่งนี้และเปิดให้ประชาชนเข้าสักการะพระศพวันนี้เป็นวันสุดท้ายติดตามจากคุณวันวิสาทินวัฒน์รายงานสดจากวัดบวรนิเวศวิหารคุณวันวิสาเชิญค่ะ
คุณบุษรินคะเนื่องจากวันนี้เป็นวันสุดท้ายที่ทางวัดบวรนิเวศวิหารเปิดให้ประชาชนได้เข้ากราบสักการะพระศพค่ะจึงมีประชาชนเดินทางมาที่วัดเป็นจำนวนมากเพื่อน้อมถวายอภิมานสักการะแด่สมเด็จพระสังฆราชในวาระสุดท้ายค่ะ เวลา 10:30 น.มีพิธีการบำเพ็ญกุศลในการพระราชทานเพลิงพระศพสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกเจริญสุวัฒโนณตำหนักเพชรวัดบวรนิเวศวิหารมีพระสงฆ์10 รูปสวดพระพุทธมนต์ ต่อมาในเวลา 11 นาฬิกาถวายภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์ที่สวดพระพุทธมนต์และถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุและสามเณร 1,000 รูปณอาคารวชิรญาณวงศ์โรงเรียนวัดบวรนิเวศวิหาร และในเวลา 14 นาฬิกาผู้นำสงฆ์จาก 13 ประเทศจะเดินทางมาถวายสักการะพระศพค่ะ สำหรับวันนี้เป็นวันสุดท้ายที่เปิดให้ประชาชนเข้ากราบสักการะพระศพที่ตำหนักเพชรทำให้มีพุทธศาสนิกชนเดินทางมากราบสักการะและร่วมพิธีบำเพ็ญกุศลเป็นจำนวนมากโดยต่างตั้งใจน้อมส่งเสด็จด้วยความสำรวมเคารพยิ่งและปวารณาตนน้อมนำข้อธรรมคำสอนมาปฏิบัติสืบไป
ท่านเนี่ยมีประโยชน์มากหนังสือที่ท่านออกแต่ละเล่มเนี่ยมาอ่านแล้วได้ประโยชน์มากเลย
คำสอนไหนที่คุณลุง นำมาน้อมใช้ปฏิบัติในชีวิตประจำวัน
ครับ ก็เกี่ยวกับเรื่องชีวิตนี้มันน้อยนักนะเท่าที่จำได้นะแล้วอีกหลายเล่มผมมันอายุมันเยอะแล้ว
ด้วยความกล่าวสัจจะนี้
ส่วนการวางดอกไม้จันทร์วัดบวรนิเวศวิหารได้จัดเตรียมจิตกาธานจำลองเรียบร้อยสมบูรณ์แล้วค่ะ
ขอความสวัสดีจงมีแก่ท่านทุกเมื่อ
จุดนี้จะเป็นจุดวางดอกไม้จันทร์หน้าพระรูปโดยตามธรรมเนียมเดิมจะเริ่มเปิดให้ประชาชนเริ่มวางดอกไม้จันทร์หลังจากเชิญพระโกศประดิษฐานบนจิตกาธานที่พระเมรุวัดเทพศิรินทราวาสเรียบร้อยแล้ว
นี้เป็น คาถา ที่ประพันธ์ สำหรับสวด
หรือประมาณเวลา 11 นาฬิกาวันพรุ่งนี้ค่ะ
แสดงโทษของพระสงฆ์
เนื่องจากคาดว่าจะมีประชาชนมารอวางดอกไม้จันทร์เป็นจำนวนมากแต่หากต้องการวางเวลาเดียวกับพระราชพิธีจริงที่วัดเทพศิรินทราวาสสามารถทำได้ในเวลา 16:30 น.โดยสามารถถวายดอกไม้จันทร์ได้ตามวัดต่างๆ
อันจัดเป็น พระปริต หนึ่ง และ
46 เขต 48 วัดของกรุงเทพมหานครและทั่วประเทศอีกกว่า
รวมกันเข้าสองพระปริต
800 วัดค่ะ
คือองคลิมาลปริต
ซึ่งดอกไม้จันทร์ที่ประชาชนนำไปถวายที่วัดบวรนิเวศวิหารนี้จะนำไปประกอบพิธีที่วัดตรีทศเทพค่ะ
กับโพชฌงคปริต นับเป็นตำนาน คุณผู้ชมคะขณะนี้เจ้าหน้าที่ได้ปิดไม่ให้ประชาชนได้เข้ากราบสักการะพระศพสมเด็จพระสังฆราชที่ตำหนักเพชรเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อจัดเตรียมสถานที่เข้าสู่การเตรียมพระราชพิธีรับเสด็จซึ่งจะมีขึ้นในช่วงเย็นวันนี้ค่ะ ส่วนการแต่งกายในวันพรุ่งนี้ทางคณะอำนวยการจัดงานและรัฐบาลขอประชาสัมพันธ์เชิญชวนประชาชนแต่งกายด้วยชุดไว้ทุกสีดำในวันพรุ่งนี้1วันเพื่อน้อมส่งเสด็จ